Nabig เกมเมอร์ภูมิใจเสนอ 5 อันดับตัวละครที่ผมไม่เคยเห็นมากที่สุดใน Lost Saga ที่จริงมันมีมากกว่านั้นนะครับผมแต่คือผมหาได้แค่ 5 ตัวก็พอแล้วนะครับผมเนื่องจากขี้เกียจทำคลิปยาวนะครับผมใครมีความคิดเห็นยังไงอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมหากดูแล้วชอบนะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ5อันดับต่อไป และขออภัยในคำไม่สุภาพด้วยนะครับ อันดับที่ 5 เป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจาก Dragon Slayer ของเรานั่นเองนะครับผมรู้ว่าน้องมังกรของเรานั่นเอง ซึ่งบอกได้คำเดียวนะครับว่าเมื่อก่อนนะครับคนเล่นเยอะมากนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้คือร้างไปเลยนะสำหรับตัวนี้นะผมเพราะว่า skill มันอาจจะโดน nerf หรืออะไรยังไงไม่รู้นะครับผมหรือมันไม่เท่ยังไงนะแต่คือเมื่อก่อนผมนี่คือเล่นมากเลยเป็นตัวเกือบเป็นตัวหลักของผมเลยก็ว่าได้นะสำหรับ Dragon Slayer ซึ่ง skill มันนะครับผมสามารถซ้ำตรงพื้นได้ครับมี skill ครบรสนะครับในการซ้ำตรงพื้นนะครับผมแม้กระทั่งให้ศัตรูขึ้นมายืนนะครับผมเพื่อจะ combo ต่อได้นะผมโอ้โหเป็นอะไรที่สารพัดประโยชน์มากเลยครับสำหรับ Dragon Slayer ของเรานั่นเองนะครับ อันดับที่ 4 มาถึงอันดับ4นั่นก็คือไซโคไซโคไซโคนั่นเองนะครับผมซึ่งบอกได้คำเดียวครับว่าตัวนี้นี่โอ้โหเมื่อก่อนนี่แบบโอ้โหโคตรปวดนะครับผม skill มันนี่โคตรโคตรของโคตรแม่งนะครับผมคือแบบว่าโดนทีนึงอยากจะออกจากเกมไปเลยนะครับผมโอ้โหคือว่าแบบไอ้พวกเด็กเวรพวกนี้มันก็ดีครั้งดีครั้งจนโอ้ยมึงฆ่ากูเถอะนะครับผมเป็นตัวป่วนเลยนะครับสำหรับเมื่อก่อนนะผมนี่นะครับผมตามคลิปเลยนะครับผมคือบอกได้คำเดียวครับว่าเป็นตัวเกรียนในยุคนั้นเลยนะครับผมสำหรับไซโคของเรานะครับผม skill มันก็ไม่มีอะไรมากครับแต่มันจะพิเศษตรงดีค้างของมันนี่แหละครับ เด็กเขาใช้กันเยอะนะครับสำหรับไซโคร อันดับที่ 3 อันดับที่3ก็คือดอนนั่นเองนะครับผมสำหรับเด็กใหม่อาจจะไม่รู้นะว่าตัวชื่อนี้เป็นตัวอะไรครับแต่ในยุคนั้นคือตัวนี้เป็นตัวเกรียนมากนะครับผมเอามาแทน mage ได้เลยนะผม skill มันไม่ค่อยโหดร้ายหรอกครับดีค้างมันครับแม่งโคตรโหดร้ายครับผมเวลาชาร์จเต็ม 100%นะครับผมมันจะวิ่งไล่จับเราครับพอมันไล่จับเราได้นะครับผมมันจะลากเราไปไหนไม่รู้ว่าแต่คนเล่นนะผมถ้าไปชนสิ่งกีดขวางก็จะติด stun นะครับผมแต่คือถ้าอยากจะตกไปทั้งคู่ก็ได้นะครับผมไม่เป็นปัญหานะสำหรับดอนเป็นตัวป่วนอีกตัวหนึ่งนะครับในยุคนั้นเลยนะครับผมสำหรับดอนของเรานั่นเองนะครับ อันดับที่ 2 อันดับที่ 2 นี่แค่ความเห็นส่วนตัวนะครับผมคนอื่นจะอาจจะคิดเป็นตัวอื่นก็ได้นะไม่ว่ากัน แต่อันดับ 2 นั้นก็คือฮงกิวดงของเรานั่นเองนะพร้อมกับ Evolution นั่นเองนะครับผมบอกได้คำเดียวนะครับว่าตัวนี้เป็นตัว Evolution ตัวแรกนะที่เข้าไทยนะครับผมซึ่งตัวนี้ครับผมเกลื่อนมากเลยนะช่วงแรกๆนะครับผมไม่อยากจะนึกถึงครับความเกลียนของมันนะคนเล่นเป็นนี่คือไม่ได้ให้เรายืนเลยขอละให้เรายืนบ้างเถอะนะครับผมตัวเหี้ยนี่เป็นตัวที่ปัญหาที่สุดแล้วนะในยุคนั้นนะครับผมแม่จริงๆเลยนะครับผม skill มันนี่นะครับผมค่อนข้างจะเกรียนนะครับผมโดยเฉพาะกระโดดและ dash ไปด้านหน้านะครับผมโอ้โหเอาไม้ฟาดหน้าเราโอ้โห มึงหนอมึง กูอยากจะฆ่ามึงอะไรประมาณนี้คนเล่นเป็นนี่โคตรหมั่นไส้เลยลบเพื่อนแม่งเลยประมาณนี้นะในยุคนั้น <laughs> เลยนะครับผมสำหรับฮงกิวดงของเรานั่นเองนะครับผมมาถึงอันดับสุดท้ายแล้วนะอันดับที่1นะครับผมทุกคนคิดว่าเป็นตัวอะไรครับผมเร็วครับนึกครับนึกครับนึกนึกนึกเร็วเราจะเฉลยแล้วนะครับผม3 2 1 ยินดีด้วยครับสำหรับคนตอบถูกนะครับผมนั่นก็คือสไตเดอร์นั่นเองนะครับผมโอ้โหเป็นตัวที่ถูกลืมโคตรๆเลยนะผมคือตัวนี้นะผมทำให้ผมเลิกเกมนี้ไปเลยนะครับผมในตัวนิยายนะผมความเกรียนของมันนะครับผมไม่ต้องถามนะครับในยุคใหม่ๆนะผมโอ้ยกูอยากฆ่ามันนะครับผมในเฉพาะ skill มันทุก skill ของมันนะครับผมมันจะเกรียนสุดยอดนะครับ skill ของมันไอความโหดนะมันอยู่ที่ skill ด้วยครับผมและตัวด้วยเป็นตัว unit ตัวแรกนะครับที่เข้าไทยนะครับผมบอกได้คำเดียวครับว่าโอ้ย มึงเอ้ยคนเล่นเป็นนี่คือ มึงฆ่ากูเถอะนะครับผมแต่ยังน้อยกว่าจินซาชิมุนะครับผมก็เลยเป็นตัวที่ถูกลืมนะครับผมอาจจะโดน nerf อะไรบ้างนะครับผมสำหรับสไตเดอร์ของเรานะครับผมรู้สึกว่าช่วงนี้จะหายหายไปบ้างนะสำหรับสไตเดอร์นะครับไม่ค่อยเห็นหน้าสักเท่าไหร่ซึ่ง skill มันนะไม่ต้องถามครับผมมันเกรียนสุดยอดครับ skill ของมันนะจะอยู่ในช่วง dead time นะครับผมเอาจนเรา dead ไปเลยนะครับผม dead time ก็ dead จริง ๆ เลยนะครับผมโอ้ยไม่ต้องถามนะ skill โอ้ยไปดูเอาเองเถอะนะครับผมบอกสรรพคุณสไตเดอร์ไม่ถูกนะมันมีเยอะเหลือเกินนะครับผมการละเล่นของมันนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมบอกได้คำเดียวนะครับว่าเป็นตัวที่โคตรของโคตรโหดนะผมที่ถูกลืมนะครับผมสำหรับสไตเดอร์ของเรานั่นเองนะครับผมในอันดับหนึ่งของเราเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 อันดับของเรานะครับผม 5 อันดับของเราในวันนี้ก็อาจจะถูกใจบางคนและไม่ถูกใจบางคนนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมใครอยากให้มีคลิปหน้าต่อก็กดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับผมเพื่อกำลังใจในการทำ5อันดับต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ สยุดแล้วครับผมรักทุกคนมากผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม